อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ คาบนี้นะคะเป็นคาบวิชาภาษาอาหรับของนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะ ซึ่งเราเรียนกันในอักษรกาฟนะคะ ซึ่งอยู่ในหน้าที่ สามสิบเก้า นะคะ ก่อนเริ่มเรียนนะคะ เรามาอ่านดุอาพร้อมกันนะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมา ร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมา ร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมา อามีน ก่อนที่เราจะไปเรียนอักษรกราฟนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์ของอักษรฟาและกอฟกันก่อนนะคะ
ฟา ฟิรอชุน ฟีฟีฟิรอชุน ที่นอน ฟีลุน ฟีฟีฟีลุน ช้าง ฟะรุน ฟาฟาฟะรุน หนู ฟุลกุน ฟูฟูฟุลกุน เรือเดินทะเล กอฟ กอมารุน กอกอกอมารุน ดวงจันทร์ กอดามุน กอกอกอดามุน เท้า กอลามุน กอกอกอลามุน ปากกา กิรดุน กีกีกิรดุน ลิง
อ่ะวันนี้นะคะเราจะเรียนอักษรกราฟนะคะ เดี๋ยวนักเรียนดูวิธีเขียนอักษรกราฟในหน้าจอได้เลยนะคะ
كلب يبدأ بحرف الكاف. أرسم هذا الشكل وأرسم بداخله هذا الشكل الصغير. هذا الشكل يشبه نوعا ما الكاف في بداية الكلمة. هيا نعيد كتابة الحرف. أرسم هذا الشكل وأرسم بداخله هذا الشكل الصغير.
อ่าซึ่งวิธีการเขียนกราฟในวิดีโอที่คุณครูได้ให้ดูไปนะคะ เป็นการเขียนกราฟในรูปแบบที่เป็นตัวเดี่ยวนะคะ ซึ่งในหนังสือของเรานะคะ จะเป็นรูปแบบที่เป็นตัวหน้านะคะอ่ะวิธีการเขียนกราฟรูปแบบตัวเดี่ยวนะคะ จะลากเส้นตรงลงมานะคะอ่าอาจจะไม่ตรงขอมาอัพด้วยนะคะ เดี๋ยวครูเขียนใหม่ จะพยายามให้ตรงนะคะ อ่ะ ลากเป็นเส้นตรงลงมาใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็ลากไปทางซ้ายนะคะ เป็นเส้นแนวนอน แล้วก็ลากขึ้นไปนิดหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็มีตัวคล้ายๆกับฮัมซะห์ นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะอ่ะส่วนกราฟในรูปแบบที่มีในหนังสือนะคะ เป็นกราฟในรูปแบบที่อยู่ตัวหน้านะคะ เราจะลากเส้นเฉียงเฉียงลงมานะคะ หลังจากนั้นก็ลากไปทางซ้ายมือเป็นเส้นแนวนอนนะคะ แล้วก็ลากเส้นเฉียงข้างบนนะคะ อันนี้เป็นตัวกราฟนะคะที่เราเรียนในวันนี้นะคะอ่ะดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีการเขียน หนึ่ง สอง สาม อีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม นักเรียนดูบนหน้าจอนะคะ จะมีผลเชอรี่อยู่นะคะ ในผลเชอรี่จะมีอักษรอยู่ด้านในนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันหาอักษรกราฟที่เราจะเรียนในวันนี้หน่อยค่ะ ทั้งในรูปแบบตัวเดี่ยวและในรูปแบบตัวหน้าเลยนะคะ คุณครูให้เวลานักเรียนหา สิบ วินาทีค่ะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลานะคะ เฉลยนะคะ ตัวกราฟ ที่อยู่ในผลเชอรี่มีกี่ตัวนะคะ ตัวแรกนะคะ หนึ่ง สอง และสาม อ่า มีสามตัวนะคะ ใครหาได้ครบสามตัวนะคะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ถูกต้องนะคะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนดูนะคะ ในหนังสือหน้าที่ สามสิบเก้า เนี่ย ก็จะมีรูปภาพอยู่สี่รูปด้วยกันนะคะ รูปแรกคือเชอรี่ รูปที่สองคือเก้าอี้ รูปที่สามคือหนังสือนะคะ รูปที่สี่คือสุนัขนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านคำศัพท์ของแต่ละภาพนะคะ นักเรียนชี้ได้เลยนะคะ ชี้ใต้ภาพนะคะ จะมีตัวกราฟตัวหน้าอยู่นะคะ ภาพแรกนะคะเชอรี่นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ การอซุน การอซุน กากาการอซุน การอซ อ่าการอซุนหรือว่าการอซนะคะ แปลว่าเชอรี่นะคะ ต่อไปค่ะ กุรซียุน กุรซียุน กูกูกุรซียุน กูกูกุรซียุน กุรซี อ่ากุรซียุนหรือว่ากุรซีนะคะแปลว่าเก้าอี้นะคะ ต่อไปค่ะกีตาบุน อ่านตามด้วยนะคะกีตาบุน กีกีกีตาบุน กีกีกีตาบุน กิตาบ กิตาบ กิตาบุนหรือกิตาบนะคะแปลว่าหนังสือนะคะ และคำสุดท้ายนะคะกัลบุน กัลบุน กากากัลบุน กากากัลบุน กัล กัล อ่ากัลบุนหรือว่ากัลนะคะแปลว่าสุนัขนะคะ อ่านักเรียนอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะอ่านแบบใส่สระครบทุกตัวกับหยุดที่สระท้ายนะคะนักเรียนดูนะคะแล้วก็อ่านตามนะคะการอซุนการอสเชอรี่ กุรซียุนกุรซีเก้าอี้ กิตาบุนกิตาบหนังสือ กัลบุนกัล สุนัข อีกครั้งนะคะ การอซุนการอสเชอรี่ ต่อไปกุรซียุนกุรซีเก้าอี้ กิตาบุนกิตาบหนังสือ กัลบุนกัล สุนัข อ่าวันนี้เราเรียนสี่คำนะคะการอซุนการอสเชอรี่กุรซียุนกุรซีเก้าอี้กิตาบุนกิตาบหนังสือกัลบุนกัลสุนัขนะคะการบ้านวันนี้นะคะให้นักเรียนคัดอักษรกราฟในหน้าที่ สามสิบเก้า นะคะอ่าแล้วก็อ่านคำศัพท์ให้ผู้ปกครองฟังด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะมีลิงก์เกมนะคะสำหรับให้นักเรียนได้ทบทวนนะคะทดสอบความจำของเราว่าเราจำคำศัพท์ฟาถึงกอล์ฟเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์เกมเข้าไปในกลุ่มป หนึ่ง นะคะซึ่งครูได้ส่งไปแล้วนะคะในตอนที่เรียนออนไลน์นะคะนักเรียนสามารถเข้าไปเล่นได้นะคะแล้วอย่าลืมเขียนชื่อของตนเองด้วยนะคะ ในช่วงวันหยุดนะคะ ให้นักเรียนพยายามทบทวนคำศัพท์นะคะ ตั้งแต่อลิฟเลยนะคะ ทบทวนนะคะ เพื่อว่าเราจะได้ไม่ลืมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนไปเยอะๆเข้านะคะ แล้วเราไม่ได้มีการทบทวนเลยนะคะ เราก็จะลืมนะคะ ให้นักเรียนพยายามฝึกอ่านนะคะ ฝึกท่องคำศัพท์ไว้ด้วยนะคะอ่ะคาบนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เท่านี้นะคะ เจอกันที่โรงเรียนนะคะ อินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ